เขาเข้างานต่อแล้วบ่
อืม
มันคือสิมักคักเนาะบัดนี้เนาะ
<laughs> เดี๋ยวต้องเอาอ่างรุ่นนี้ให้ มุดแล้วครับ มุดแล้วก็ดีดนะครับ ทีนี้ดีดแล้วครับ
พี่น้ำหรอบ่
ยังยังให้มันล้นอีกนิดนึง
เอาใส่ตุ้ม ไปปิด
ใส่ให้มันครบทุกอันก่อน
ห่อนบ่
โอ้พี่น้องครับไซบีเรียนทำไมถึงเป็นอย่างนี้ครับ มันเป็นไซบีเรียนหรือเปล่านี่ครับ
ใส่บีน้ำ
ไซบีน้ำนะครับ คุณตาว่าน่ะ โอ้ยดูสิครับ ดูสิครับเนี่ยมันน่าดูได้ตรงไหนครับเนี่ย โอ้ยไหนเป็นตาไหนเป็นปากดูไม่ออกเลยครับพี่น้องครับ เวลารอก็รอครับ เวลาไม่รอก็อย่างนี้ครับ ดูไม่ได้นะครับ กัปตันครับ นี่พี่โมโม่กินน้ำ พี่โมโม่กินน้ำ น้ำนี่ดูดขึ้นมาจากบ่อนะครับ เย็นๆ บ่อลึกๆเลยครับ มิมี่เข้านอน นี่ผ้าขี้ริ้วค่ะ ผ้าขี้ริ้วนอนอยู่เนี่ยกองออกหงอก มังกรมานี่แล้ว กรมานี่มา เข้าป่าไปแล้วครับ